ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ กิจวัตรประจำวันครับ ทุกๆเช้า เดินสำรวจทุเรียนครับ ลุ้นกับการมีดอกมีลูกครับ ลุ้นทุกวัน แหงนมองด้านบนจนเมื่อยคอนะครับ ก็ยังมีอยู่เท่าเดิม รอลมหนาวอีกชุดหนึ่งครับ ลมหนาวจะมาพรุ่งนี้คืนนี้ครับ มีแต่ด้านบนครับ ด้านล่างยังไม่ลงมานะครับ ชอบที่สูง ชอบที่สูงแถมอยู่ปลายกิ่งอีกต่างหาก บรรยากาศยามเช้าครับ แดดแรงครับ ดูแดด แดดแรงมาก ก็สำรวจทุเรียนไป เมื่อวานนี้ลงคลิปเล่าเรื่องประสบการณ์แม่นางไม้นะครับ ทำให้ฝันเปียกทุกวัน ช่วงที่ไปพักรอสอบรามนะครับ เพื่อนๆเคยเล่นนี่ไหมครับ ผีถ้วยแก้ว เคยเล่นผีถ้วยแก้วไหมครับ ก็บ้านหลังนั้นนะครับ พี่ๆน้องๆรวมหัวกันเล่นผีถ้วยแก้วนะครับ ก็เชิญวิญญาณคนที่รู้จักนะครับ เข้ามาถามนู่นถามนี่ ก็เดินได้นะครับ เดินตอบสิ่งที่เราต้องการรู้นะครับ แล้วก็เราก็เลยถามว่าพรุ่งนี้เราจะสอบที่รามครับ จะออกอะไรบ้าง ออกมาตราไหนบ้างนะครับ เรียนกฎหมายครับนิติศาสตร์ ออกมาตราไหนบ้าง ตอบมาตรานู้นมาตรานี้ตามภาษาเขานะครับ ไม่น่าเชื่อก็ตรงเหมือนกันนะครับ ตรงเหมือนกันครับ ตรงทุกข้อเลยครับ แล้วก็ทำข้อสอบได้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็พี่เรนถามนะครับ ว่าอนาคตเราจะทำอาชีพอะไรนะครับ อนาคตเราจะทำอาชีพอะไร จบรามคำแหงเราจะมีอาชีพอะไร มันก็บอกว่าพี่แก้วก็บอกว่าเราจะเป็นตำรวจนะครับ เป็นตำรวจ ซึ่งเราไม่เคยชอบตำรวจอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยชอบอาชีพตำรวจ พอจริงๆก็เป็นจริงๆครับ เป็นจริงๆครับ เป็นตำรวจจริงๆ เรามีอยู่วันหนึ่งครับเราอุตรินะครับอุตรินะครับ ทดลองเชิญ สงสัยกันนะครับว่าคนตายแล้ว วิญญาณจะออกจากร่างนะครับ สงสัยแล้วคนตายจะวิญญาณออกจากร่าง เราก็เลย ให้คนนอนหลับแล้วจะเชิญวิญญาณออกจากร่าง นะครับเราก็ทดลองเชิญนะเชิญคนที่ยังไม่ตายครับเข้ามาจุดถ้วยแก้ว ปรากฏว่า โดนผีถ้วยแก้วด่านะครับ ด่าเลยครับ ว่าเราพิเรนเล่นนะนู่นนี่นั่นครับคนยังไม่ตายนู่นนี่นั่น ก็โดนด่า <laughs> ก็ขำดีเหมือนกันครับผีถ้วยแก้ว ต้องเล่นตอนกลางคืนครับ ก็วังเวงดีเหมือนกันครับก็ตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะตรงนะครับ สนุกดีครับวัยรุ่น นะครับช่วง ไปเรียนรามคำแหงนะครับ ต้นนี้ ทุเรียนสาว มาหรือยัง เมื่อวานนี้อัดน้ำไปครับกระแทกน้ำไป เพราะอดน้ำมา7 วันนะครับ7 วันแล้วก็แดดแรง เมื่อวานนี้กระแทกน้ำไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ลุ้นต่อไปครับ มันจะแทงยอดหรือจะแทงดอก โมซันคิงนี่จะได้ผลไหมเนี่ย โมซันคิง 4-5 ปีครับต้นนี้ ปลูกที่หลังต้นโน้นนะครับหลังต้นโน้น หลังต้นโน้นเกือบปีหนึ่ง ชมไปครับ ลุ้นว่าจะเป็นดอกไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม น่าจะใช่หรือไม่ใช่ นะครับ ต้นพระเอกของเรา ไม่ใช่ต้นซุปเปอร์สตาร์ ไม่สำเร็จ2 ปีแล้วครับ ดอกเยอะ ลูกสวย ร่วงหมดนะครับ เราดูแลบริหารจัดการน้ำไม่ดีนะครับ ให้น้ำไม่สมกับที่เขามีลูก หรือยังไง ลูกสวยมากนะครับทรงสวยติดลูกง่าย ต้นนี้ ติดลูกไว้ช่วงไข่ไก่นะครับพอหลังจากไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วโหร่วงหมดเลย ต้องใส่ให้น้ำไม่เพียงพอครับ แล้วก็กลัวให้น้ำมากกลัวจะร่วงที่ไหนได้ไม่พอ2 ปีแล้วครับ ไม่สำเร็จ2 ปีแล้วต้นนี้ลูกสวยด้วย ลูกเยอะด้วยสวยด้วย ปีนี้ จะมาหรือยัง มาหรือยัง นะครับ ให้จิบกาแฟไปด้วยครับตอนเช้าๆ มาหรือยังจ๊ะ ยอดอ่อนก็มี นี่ยอดอ่อน มาหรือยังจ๊ะที่รัก เดิน แหงนมองซะ ปวดคอ นะครับลุ้นทุกวัน ลุ้นทุกวัน โอเคครับผมคลิปนี้ ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับผมเป็นกำลังแรงใจ บันทึกไว้ทุเรียนบ้านเนินขอบคุณครับ